เนี่ยผมว่าหลายคนแหละที่มีปัญหาแบบว่าหาร้านตัดผมให้ลูกๆนะครับ
อ่าฮะ
ใช่ร้านนี้ผมแนะนำเลย
ร้านนี้โอเคอ่ะ จะรอแล้วครับ เป็นไงบ้างครับภูดิน
เยี่ยม
เยี่ยมเลยเหรอ โอ้โห กี่ขวบคะเนี่ย2 ขวบเอง ช่างต้องใจเย็นนะเนาะ
ใช่ค่ะ
มาหลายรอบแล้วเหรอคะ
อันนี้รอบที่สี่แล้วค่ะ
รอบที่4แล้ว
สวัสดีครับวันนี้เราพา ภูดินมาเสริมหล่อที่นี่เลย เกษมเกษา
อยู่ตรงนี้
อยู่แถวปั๊มปตท
ปั๊มปตท.
ปั๊มปตทไหน
เชียงใหม่
ที่จะไป
เส้นวงแหวน
ขึ้นวงแหวนรอบสอง
รอบ 2 อ่ะฮะ
ร้านเขาเป็นร้านที่ตัดผมเด็กโดยเฉพาะด้วยเข้าใจเด็กดีมากเดี๋ยวเราไปดูกันว่า โต๊ะตัดผมอ่ะมันล้ำขนาดไหนนะครับ
เด็กๆน่าจะชอบอะเนาะ
ใช่ใช่ใช่เลยไปเลย
ภูดินนี้ต้องร้านนี้เท่านั้นอ่ะไป โอ้ เริ่มตัดไปแล้ว ตัดผมบนยาน อ่ะทำอะไรอยู่คุณ ทำอะไรอยู่ครับ เป็นไงมั่งอ่ะ ไม่กลัวเลยเหรอ โอ้เมื่อก่อนไม่ได้เลยนะ ตัดผม
นี่เขายืนอยู่บนยานไงเขาเป็นกัปตัน
ไม่ค่อยมีร้านแบบนี้เนาะที่
ตัดผมเด็ก
เป็นร้านผู้ใหญ่แล้วก็ เอาอะไรนะไม้แป้นมาวางบนเก้าอี้ <laughs> อ๋อดู จะรอแล้วครับ โอ้โห เด็กๆมาตัดเยอะไหมคะ เยอะมากเลยเนาะครับ
ตัดเสร็จอยากได้กันดั้ม
เออตัดเสร็จอยากได้กันดั้ม โอ้เดี๋ยวถ่ายรูปให้ไปเลยกันดั้มอ่ะ อยู่นิ่งๆเลยนะไม่งั้นหน้าแหว่งเลยนะ เป็นไงบ้างคะภูดิน
เยี่ยม
เยี่ยมเลยเหรอ โอ้โห ทรงนี้เพื่อนฮ้องว่าทรงอะไรอย่างก็คะ ฮะ undercut undercut <laughs> วินเทจหล่อๆ เพลินมากเลยเหรอคะภูดินครับ อืม ขึ้นยานกัน
เกมที่4แบ่งออกเป็นทีมละ2คน ให้ทุกคนหาคนที่อยากจะเล่นด้วยมาเป็นคู่ โดยให้เวลา10 นาทีเท่านั้น พอพูดจบป้าฮันก็รีบพูดตรงไปที่กีฮงแต่กีฮงก็ไม่ตอบอะไร ป้าฮันก็เลยหันไปหาจางอูและบอกว่าให้มาคู่กัน จางอูก็แยกกับอีกคน ตอนนี้ทุกคน
อือหือ
ก็จะรู้ใจด้วยตนเอง
มีทีวีให้ดูด้วย
เลยระหว่างที่กำลังเถียงกันอยู่เรื่องจับคู่นั้น
ดินดูหนังเสร็จแล้วมาเล่าให้แม่ฟังด้วยนะ
จะไปไหน ชาบยอก็บอกว่าทำไมอยากจะพูดแบบนั้นหรอ จางอูก็เลยหนีไป กีฮงก็กำลังจะหนีไป แน่ๆแล้วฝ่ายต้องแก้บ้านผีให้หมดเกลี้ยงเลย พอพูดจบประกาศก็แจ้งต่อว่าเกมนี้ทุกคนจะต้องใช้ลูกแก้วทั้งหมด10 ลูกเพื่อที่จะแข่งกับคู่เล่นของตัวเอง ใครที่เป็นคนแรก10 ลูกก่อนจะเป็นฝ่ายชนะ โดยมีเวลา30 นาที กีฮงได้ยินแบบนั้นสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไป รวมถึงคนอื่นๆที่พูดกันด้วยทำให้พวกเขารู้สึกแบบบอกไม่ถูก หลังจากที่เกมเริ่มขึ้น คุณตาก็เดินถึงตองเห็นว่าคุณตากำลัง
รอเลย นี่ครับจะสังเกตได้ว่ามีผู้ปกครองพาเด็กๆมา ฮะ เออ ดูดิไหนดูดิดูโอ้โหหล่อ เอายังไม่เสร็จเหรอเนี่ย
กี่ขวบคะเนี่ย2 ขวบเองช่างต้องใจเย็นนะเนาะ
ใช่ค่ะ
มาหลายรอบแล้วเหรอคะ
อันนี้รอบที่สี่แล้วค่ะ
รอบที่สี่แล้ว
ใช่คือไปตอนนั้นไปครั้งหนึ่งแล้วก็ อีกที่หนึ่งเขาเด็กร้องก็ปล่อยร้องอะค่ะแต่ที่นี่ดีมาก
อืม <laughs>
คือหลายรอบแบบคือทุกมุมอะต้องไปทุกมุม
ได้อะ ลูกค้า VIP มากไงลูกไม่ร้องเลย2
ลูกค้า VIP ค่ะ
ขวบ
ก็เลยชินกับ
นี่2 ขวบลุ้น อุ้ย รอแล้วครับ รอเลยครับ ทุกคนลุ้นหมดอ่ะ อ่ะคุณรอแล้วเนี่ย
ไหนหันหน้ามาดิ
อืม
น่าจะมีทุกคนครับ ครับ ไปนั่ง
เซ็ตทุกวันเลยอ่ะ <laughs>
รอเลย
หล่อเลย
มีสู้
แล้วหันหน้ามาหาแม่หน่อยดิ ลูกครับ อันนี้ตัดผมผู้ชาย ผู้หญิงตัดไหมคะ ตัดผู้ชายกับเด็กชาย
หายไปไหนแล้ว หายไปไหนแล้ว ครั้งก่อนนิ่งเลยนะจำไม่ได้
ไม่ค่อยครับ
ไม่ค่อยเหมือนกัน
รอบนี้ยังนิ่งกว่า
จำไม่ได้แล้วนะ
นี่ไงเดี๋ยวที่ลองเอามือลอง
มือลอง
เนี่ยเดี๋ยวผมลง
นี่ลงมาแล้ว
เอามือลองเอามือลองเอามือลอง มาแล้วเดี๋ยวนี่มาแล้ว
เออเงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้น
แต่เพื่อเอาชีวิตรอดเขาก็กระโดดตามไป พอเข้ามาถึงเส้นชัยสะพานกระจกทั้งหมดก็ได้แตกกระจายออกมา
โอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยหล่อมาก ยอด
เท่าไหร่กะคะ120ค่ะ บ๊ายบายก่อนพี่บูดินเสร็จแล้ว โอ้โหไปแล้วครับ
ครับผมขอบคุณครับ
บ๊ายบายค่ะ เป็นไงบ้างครับ ตัดผมวันนี้
เยี่ยม
เยี่ยมเลยเหรอ เบื่อไหม
เบื่อจะได้กันแล้ว
ไม่เบื่อ อยากได้กันนะ ตัดผมที
สำหรับ พ่อแม่ผู้ปกครองนะครับที่ เนี่ยผมว่าหลายคนแหละที่มีปัญหาแบบว่า หาร้านตัดผมให้ลูกๆนะครับ
อ่าฮะ
ใช่ร้านนี้ผมแนะนำเลย
เออร้านนี้โอเคอ่ะ
ไม่ได้อวยด้วยเพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่มาตัด
ไม่ได้ ไอ้นี่นะ
ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรสักอย่าง
ไม่ได้สปอนเซอร์นะ แต่คือ
แต่ว่า เรา
อยากแนะนำ
โอเคร้านนี้แล้วเราอยากแนะนำชื่อร้านเกษมเกษา
เกษมเกษาอยู่เส้นวงแหวนรอบสองเลยโอเคหะพันมาอยู่ที่
ปั๊มปตท
ปตท
เลย บริเวณปั๊มปตทเลยครับจะเห็นชัดเลยขับเข้ามาก็จะเห็นเลย
อยู่ในปั๊มปตท อ่าฮะข้างร้านทองอ่ะ
ข้างร้านทองใช่แล้วก็ ช่างใจเย็นมากช่างใจเย็นมากพาเขามาตัด
ไม่เหมือนสร้างสองคนนี้นะใจร้อนมาก
ตั้งสองคนไหน
ครับช่างใจเย็นมากแล้วก็
นี่
คือค
ช่างพ่ออาร์ตกับแม่โยเหรอใจร้อนเหรอ
ลิปนี้เราขอแนะนำเลยนะครับแนะนำร้านนี้ถ้าผู้ปกครองท่านใดที่ อยู่เชียงใหม่อะเนาะแล้วแบบ เฮ้ยหาร้านที่แบบเข้าใจเด็กอะไรเงี้ย แล้วมันหาได้ยากผมแนะนำนะครับมาเส้นนี้เราจะไม่ผิดหวังค่าบริการก็ไม่ได้แพงมากด้วยเนาะ
แลกกับการที่ต้องตัดเองและทะเลาะกับลูกมาเถอะเนาะ
ใช่ครับอันนี้120 บาท
เออ
120 บาทก็ได้ทรงแบบนี้เลยหล่อๆแล้วก็
แบบนี้เล
เขาพอใจด้วยเด็กๆพอใจก็ไม่เฉพาะแค่ภูดินเนาะอย่างที่เห็นเมื่อกี้ก็จะมีแบบผู้ปกครองหลายๆท่านที่พาน้องเข้ามา
ย พอใจ เออก่อนที่
ครับก่อนหน้านั้นก็มี
เออ
ก่อนหน้าที่เราแต่เราไม่ได้ถ่ายไว้
เด็กตลอดอ่ะ
ครับยังไงก็ฝากด้วยเนาะ
โอเค วันนี้ฝากกดไลค์กด
แชร์
ติดตามช่องของพวกเราด้วย Journey Family นะคะ
ครับผมมีอะไรดีบอกต่อครับสวัสดีครับ
มีอย่างดีอยู่เชียงใหม่ก็บอกต่อเจ้
กดไลค์กดแชร์
ครับ
กดกระดิ่งด้วยนะ
า
ผม
จริงๆ